สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ช่องเลขหวยไทยลาวนะ วันนี้นะคะเป็นชุด 3 ตัวเหมือนเดิมนะคะ ของวันที่ 18 มิถุนาหลังจากที่เมื่อวานนะคะ ออกรอบชดเชยวันที่ 17 มิถุนาไปแล้วนะคะ ผลก็จะเป็น 4516 นะคะ ก็จะมีเข้าเลข 5 เลข 4 นะคะ ที่เคยให้ไปเมื่องวดที่แล้ว อ่ะ ของวันนี้นะคะจะเป็นวันที่ 18 นะคะ 18 มิถุนาอาทิตย์นี้เนี่ยไม่ต้องตกใจนะคะที่มีตัวเลขออกมา 2 งวดนะคะ ชนกันพุธกับพฤหัสเนาะเมื่อวานเป็น 18 และ 17 เนี่ยเป็นชดเชยนะคะ ของช่วงเมษาที่หยุดออกอากาศไปก็จะ ยาวไปจนถึงธันวานะคะ ทุกพุธที่ 3 ของเดือน มาเริ่มของวันนี้นะคะ 18 สูตรนี้นะคะก็จะเป็นชุด 3 ตัว แบบที่ยังไม่ได้ปักหลักนะคะ ก็จะไปดูหลักในรอบท้ายๆนะคะ เหมือนเดิม สูตรแรกเนี่ยเราก็จะใช้หลักหมื่นนะคะ ด้านซ้ายมือเนี่ยหลักหมื่นคูณ2บวกด้วยหลักพันบวกด้วยหลักหน่วยคูณ3บวกด้วย6นะคะ ตัวที่2เนี่ยใช้หลักหมื่นคูณ2บวกด้วยหลักพันคูณ3บวกด้วยหลัก10บวกด้วย5คงที่นะคะ ตัวที่3ใช้หลักพันนะคะคูณหลักพันบวกด้วยหลักร้อยคูณ3หลัก10คูณ7นะคะแล้วก็บวกด้วย6คงที่ สถิติรอบนี้เนี่ยที่เอามานำเสนอนะคะ ก็จะย้อนหลังที่3งวดนะคะ ไม่มากไม่น้อยก็กลางๆ ที่จะได้รับชมกันนะ ตัวแรกเลยเนี่ยเริ่มวันที่ 8 มิถุนา ตัวแรกเลยเนี่ยก็ใช้หลักหมื่นก็คือ9นะคะ9คูณ2 9คูณ2ก็ได้เป็น18นะคะ บวกด้วยหลักร้อยหลักร้อยก็คือเลข2หลักหน่วยคูณ3นะคะ หลักหน่วยก็คือ2 2คูณ3ก็ได้เป็นเลข6บวกด้วย6คงที่นะ ใช้เลข8บวกกับ2ได้10นะคะ10บวกกับ6เป็น16นะคะ6บวก6เป็น12ตัวที่2นะคะใช้หลักหมื่นคูณ2 9คูณ2ได้18หลักพันคูณ3นะคะ0นะคะคูณ3หลัก10บวกด้วย5เป็นเลข8นะคะ8บวกกับ0ได้8 8บวกกับ3ได้เท่ากับ11นะคะ11บวกกับ6เป็น10 11บวกกับ5เป็น16ตัวที่3นะคะใช้หลักพันก็คือเลข0หลักร้อยคูณ2นะคะ2คูณ3หลักร้อยคูณ3นะคะ2คูณ3มีค่าเท่ากับ6 10คูณ7เท่ากับ3เนี่ยคูณกับ7เท่ากับ21บวกด้วย6ค่ะ ใช้เลข6บวกกับ1เนี่ยได้7นะคะ7บวกกับ6ได้13ก็จะได้ตัวเลขออกมาเป็น263นะคะ11มิถุนาเนี่ยผลออก3ตัวท้ายเนี่ยจะเป็น623อันนี้ก็จะเป็นแบบที่แจ้งไว้ก็คือจะเป็นไม่ได้ปักหลักนะคะสลับตำแหน่งมา งวดที่2นะคะใช้หลักหมื่นคูณ2ก็คือ5คูณ2มีค่าเท่ากับ10หลักร้อยก็คือเลข6หลักหน่วยคูณ3นะคะ3คูณ3เท่ากับ9ตามด้วย6คงที่นะคะ6บวกกับ9เท่ากับ15นะคะ5บวกกับ6เป็น11ตัวที่2ใช้หลักหมื่นคูณ2 5คูณ2มีค่าเท่ากับ10หลักพันคูณ3นะคะ7 3ได้21หลัก10รอบนี้คือเลข2ตามด้วย5คงที่นะคะ1บวกกับ2ได้เท่ากับ3นะคะ3บวกกับ5ได้เท่ากับ8ตัวที่3นะคะใช้หลักพันหลักร้อยคูณ3 6 3ได้18หลัก10คูณ7นะคะ7 2ได้14บวกด้วย6 7บวกกับ8ได้เท่ากับ15นะคะ5บวกกับ4ได้เท่ากับ9 9บวกกับ6นะคะได้เท่ากับ15ก็จะได้เป็นตัวเลข185นะคะ15มิถุนาผลที่ออกเนี่ยคือ851นะคะก็จะมาครบมาตรงมาครบแต่ไม่ตรงนะคะรอบที่2มาดูงวดที่3กันนะงวดที่3ตัวเลขที่คำนวณได้ในสูตรแรกก็คือใช้หลักหมื่นก็คือเลข9 9คูณ2ได้18บวกด้วยหลักร้อยก็คือเลข8หลักหน่วยคูณ3นะคะ1คูณ3ได้3บวกด้วย6เป็นเลข6คงที่นะคะใช้เลข8บวก8ได้เท่ากับ16 6บวกกับ3ได้เท่ากับ9นะคะ9บวกกับ6ได้เท่ากับ15ตัวที่2ใช้หลักหมื่นคูณ2หลักหมื่นก็คือ9 9คูณ2ได้18หลักพันคูณ3นะคะ1คูณ3ได้3หลัก10นะคะหลัก10เป็นเลข5บวกด้วย5คงที่นะคะ8บวกกับ3 8 3ได้เท่ากับ11นะคะ11บวกกับ5ได้เท่ากับ16 6บวกกับ5ก็จะเป็นเลข11นะคะเอา1มาใช้ส่วนตัวที่3นะคะเราใช้หลักพันก็คือเลข1หลักร้อยคูณ3 8คูณ3ได้24หลัก10ก็คือ5คูณ7ได้35นะคะตามด้วย6 1บวกกับ4เท่ากับ5นะคะ5บวก5เท่ากับ10 10บวก6ได้16ชุดนี้นะคะเป็น516ซึ่งวันที่17มิถุนายนนะคะ3ตัวท้ายออก516รอบนี้จะตรงเพราะว่าจะเป็นรอบก่อนหน้านะคะที่ผลรางวัลจะออกก็จะมีการปักหลักในรอบนี้ไว้ให้ มาดูของวันที่ 18 นะคะ เมื่อวานใครที่ไม่ได้ดูอาจจะตกใจ 17 มันโผล่มาจากไหนนะคะ ก็มีเมื่อวานมีรอบของวันที่ 17 ตัวเลขแรกใช้หลักหมื่นก็คือ9คูณ2ได้ 18 หลักร้อยก็คือเลข 5 หลักหน่วยคือเลข 6 6คูณ3ได้ 18 นะคะ ตามด้วย 6 นะคะ8บวก5เท่ากับ10 13 นะคะ3บวก8ได้เท่ากับ 11 11บวก6ได้เท่ากับ 17 เป็นเลข 7 นะคะ ตัวที่ 2 ใช้หลักหมื่นคูณ2 9 2 ได้ 18 หลักพันคูณ 3 4 3 ได้ 12 หลัก 10 นะคะ คือเลข 1 บวกด้วย 5 8 บวกกับ 2 นะคะ8บวก2เท่ากับ 10 10บวก1ได้เท่ากับ 11 11 บวกกับ 5 ได้เท่ากับ 16 อันนี้ตัวที่ 2 แล้วนะคะ ทีนี้มาดูตัวที่ 3 ใช้หลักพันก็คือเลข 4 หลักร้อยคูณ 3 นะคะ คือ 5 5 3 ได้ 15 หลัก 10 คูณ 7 1 คูณ 7 ได้ 7 บวกด้วย 6 4 บวก 5 จะเป็นเลข 9 นะคะ 9 บวกกับ 7 ได้เท่ากับ 16 6 บวก 6 ได้เท่ากับ 12 อ่ะ ครบแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวตรงก็คือ 762 เอาไปใช้ได้เลยนะคะสำหรับ 762 ทีนี้พอเอามาจับชุด 2 ตัวนะคะ เน้นไปที่บนนะคะ หรือเผื่อล่างก็ได้ก็จะได้ประมาณ 2-3 ตัวเลขก็คือ 76 72 นะคะ แล้วก็ 62 เท่านี้เองนะคะสำหรับตัวเลขจากชุดนี้นะคะ เอามาจับแยกจะได้ชุด 2 ตัวนะคะ ไปกับเป็น 3 ชุดก็คือ 76 72 แล้วก็ 62 นะคะ ประมาณนี้สั้นๆสำหรับวันที่ 18 มิถุนาชุด 3 ตัวชุดเดียวนะคะ สถิติย้อนหลัง 3 งวด ก็เอาไปเป็นแนวทางนะคะสำหรับคลิปนี้จบแล้ว สวัสดีค่ะ